สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเกษตรกร วันนี้เจี๊ยบธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ชื่อของนางคือ เข็มอัปสรนะคะ เป็นเข็มป่าโบราณไม้หายากนะคะ นอกจากความสวยของนางแล้วนะคะ นางยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สวยมากค่ะ เป็นไม้ดอกหอมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยและก็น่ารักหายากด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ ใครมีไว้ในครอบครองไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่าดอกของนางคือแบบนี้นะคะ สีขาวบริสุทธิ์แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ชื่อก็เพราะมากเลยนะคะ เข็มอัปสรนะคะ ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ดอกตูมก็มีนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงไหนเอ่ยน้องจูน นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นดอกตูมของนางนะคะ นี่นะคะ เป็นเข็มป่านะคะ เข็มป่า เข็มป่าที่หายากมากแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องจูนดมหอมไหมคะลูก หอมอ่อนๆนะคะ จะหอมอ่อนๆนะคะ เป็นเข็มอัปสรนะคะ นี่นะคะ ขึ้นที่สวนของเรา หอมค่ะ กลิ่นโชยมาเลยค่ะ หอมอ่อนๆ เลิศมากค่ะ กลิ่นนาง นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลาไปกับ เข็มอัปสร สีขาวบริสุทธิ์หอมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ